เพื่อนๆครับสำหรับเรื่องการโดนดูดเงินเนี่ย สมาคมธนาคาร ไทยเนี่ยเขาก็ยืนยันนะว่า ไอ้การ รับโทรศัพท์อย่างเดียวเนี่ยมันดูดเงินไม่ได้ เขาย้ำอย่างนั้นนะครับ อันนี้ในมุมมองของผมนะผมมองว่า มิจฉาชีพอ่ะเขามีข้อมูลอยู่แล้วไง นะครับ เขามีข้อมูลอยู่แล้วแล้วก็มีการสแกนใบหน้าอยู่แล้วนะครับมันต้องมีข้อมูลอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ยไอการใช้เสียงยืนยันเนี่ยคือ มันอาจจะมีบางแบงค์นะครับที่ทำแบบนั้นนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็คือทางที่ดีที่สุดเนี่ยเพื่อความปลอดภัยเนี่ย ถ้าคิดว่าเป็นมิจฉาชีพให้วาง นะครับอย่าคุยนานเพราะว่าที่คนนั้นออกมาบอกเนี่ยเขาบอกว่าประมาณ2นาทีนะครับ คุยประมาณ2นาทีแล้วก็พอได้ข้อมูลเนี่ยก็ไปเสียบกับเครื่อง ไอ้เครื่องหลายสิบล้านเนี่ยแล้วมันจะดูดเงินออกนะครับ ไอ้ช่วงระยะเวลาเนี่ยผมมองมุมหนึ่งเขาอาจจะหลอกถามข้อมูลหลอกให้ OTP หลอกอะไรเนี่ยนะครับ แล้วก็ไปกดเงินออกมานะครับแต่ ก็เอาที่พูดตามตรงนะบางทีเนี่ยเราก็เชื่อทั้งหมดไม่ได้อันนี้นะจริงๆนะในมุมมองของผมเนี่ยนะครับเพราะขั้นตอนทั้งหมดเนี่ยบางที คนที่ทำงานคนเดียวเนี่ยมันอาจจะทำไม่ได้นะครับมันอาจจะมีการแบ่งเป็นแผนกนั้นแผนกนี้นะครับแผนกกล่อมแผนกโทรนะครับ อะไรแบบนี้นะครับซึ่งแต่เราก็ไม่ประมาทนะไม่ใช่ว่าไม่ให้เชื่อนะแต่ว่าก็ไม่ประมาท นะครับ แต่ก็ยังยืนยันอีกอย่างหนึ่งนะครับทาง ไม่ว่าจะเป็นตำรวจไม่ว่าจะเป็นธนาคารเนี่ยเขาก็ยืนยันว่า ส่วนใหญ่เนี่ยที่โดนดูดเนี่ยมาจากการกรอกข้อมูลและการกดลิงก์ นะครับเขายืนยันแบบนั้น <coughs> ทีนี้เนี่ย มันมีบางคอมเมนต์นะครับอันนี้ผมก็ ไม่ได้ชี้นำนะไม่ได้ชี้นำมิตรอะไรเลยนะแต่ว่าจะบอกว่าไอ้การกดลิงก์เนี่ยมันอันตรายนะครับหรือการ กรอกข้อมูลอะไรพวกนี้นะครับ อย่าลืมว่ามันมีบางคอมเมนต์เนี่ยเข้ามาคอมเมนต์ที่ผมอ่านดูนะครับ ไอ้เกี่ยวกับการดูดเงินเนี่ยบอกว่ามีเงินอยู่20 บาทบ้าง300 บาทบ้างไม่กลัวถูกดูด นะครับเงินไม่มีในบัญชีนะครับ คืออันนี้จริงหรือเท็จเราก็ไม่รู้ไงว่าเขามีเงินขนาดนั้นเขามีเงินแค่นั้นจริงหรือเปล่านะครับบางคนบอกมี20 บาทในบัญชี มันคงดูดไม่ได้นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยผมจะเตือนก็คือว่า ถ้าเราไม่มีเงินให้ดูดเนี่ยนะครับคุณอย่าลืมว่าไอ้การกดลิงก์เนี่ยนะครับหรืออะไรที่เขา control โทรศัพท์เราได้เนี่ยเท่ากับเขาเป็นเจ้าของโทรศัพท์นะครับ เรามีแอปธนาคารแต่อาจจะมีเงินอยู่20 บาทแต่ในเมื่อเขาควบคุมแอปเราได้นะครับเขาควบคุมเครื่องเราได้ มันทำให้ผมคิดถึงอะไรรู้ไหมครับ อันตรายที่สุดคืออะไร บัญชีม้านะครับ ถูกไหมครับในเมื่อเขาควบคุมเครื่องเราได้ควบคุมแอปเราได้ บัญชีม้าเนี่ยปกติต้องมีการจ้างนะครับมีการจ้างเท่าไหร่เท่าไหร่บ้าง1,000บ้าง 2,000 บ้างนะครับบางคนร้อนเงิน500ก็เอา แล้วไปเปิดธนาคารเพื่อเป็นบัญชีม้าทีนี้ผมมาย้อนคิดดูเนี่ยไอ้การกดลิงก์เนี่ยและการโดนควบคุมเครื่องเนี่ย พูดแบบโคตรอันตรายเลย สมมุตินะเขาควบคุมเครื่องเราได้เนี่ย แล้วเขาใช้เราเป็นบัญชีม้าล่ะใช่ไหมครับเพราะอย่างที่บอกเขาเข้าถึงแอปเราได้ ใช่ไหมเขาโอนเงินจากเราเนี่ยนะครับหรือโอนเงินจากคนอื่นเนี่ยมาเข้าแบงก์เรานะครับแล้วโอนของเราต่อนะครับเราก็จะกลายเป็นบัญชีม้าทันทีเลย ถูกไหมครับไอ้อย่างเงี้ยน่ากลัว นะครับผมว่าน่ากลัวมากนะครับ ดังนั้นเนี่ยอย่าประมาทนะครับ คือ ไอ้เรื่องคุยแล้วโดนดูดเงินเนี่ยอันนี้ ก็อย่าประมาทเหมือนกันนะครับดังนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นลิงก์ไม่ว่าจะโทรศัพท์คุยเนี่ยถ้า เราไม่แน่ใจไม่อะไรเนี่ยนะครับให้ตัดสายทันที นะครับ ก็เตือนกันไว้นะครับที่น่าเป็นห่วงเนี่ยนะผมมาคิดถึงเรื่องนี้เลยเรื่องบัญชีม้าเนี่ยนะครับ คือบางครั้งเนี่ยเขาอาจจะมาควบคุมเครื่องเราแล้วทำให้เราเป็นบัญชีม้าได้อันนี้น่าเป็นห่วงนะครับ ฝากเตือนกันไว้นะครับ ครับแค่นี้นะครับสวัสดีครับ